จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
ยะโฮ สวัสดีครับ Tenno ทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Warframe และอยู่กับผมลุงแมวอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้นก็จะเป็นการรีวิวสกิลและแนะนำแนวทางในการ Build mod สไตล์ลุงแมวของ Warframe ที่ได้รับการโหวตจากเหล่า Tenno ในกลุ่ม Warframe Thailand Social Group ให้เป็นอันดับที่ 1 ในรอบนี้จากโพลล่าสุดของลุงแมวนั่นเอง ใน keyword ที่มีชื่อว่า Wing พอพูดถึงคำว่า Wing แล้วเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดแปลเป็นไทยตรงๆตัวมันก็แปลว่าปีกนั่นเอง และพอพูดถึงคำว่าปีกแล้วเนี่ย หลายๆคนก็คงจะนึกถึงนกเป็นอันดับแรกถูกต้องไหมครับ และ Warframe ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากนก ก็คงจะเป็นใครที่ไหนไปไม่ได้นอกจากน้องนกน้อย Zephyr ของเรานั่นเอง ซึ่งสกิลต่างๆของน้องนกน้อยนั้นจะแจ่มโบ๊ะเจาะพรึมๆสักแค่ไหน ตามลุงแมวไปดูกันได้เลยจ้า สกิลทั้งหมดของ Zephyr นั้น จะเป็นการนำเอาพลังจากลมวายุมาใช้ในการโจมตีศัตรู เคลื่อนที่ และเสริมความสามารถให้แก่ตัวเอง ซึ่งจะประกอบไปด้วย สกิล Passive Lightweight เป็นความสามารถติดตัวของ Zephyr ที่จะทำให้เธอนั้นมีน้ำหนักตัวที่เบากว่า Warframe ตัวอื่นๆทั่วไป ซึ่งจะส่งผลให้เธอสามารถที่จะลอยตัวอยู่กลางอากาศได้อย่างยาวนาน และค่อยๆตกลงสู่พื้นอย่างช้าๆ สกิลที่ 1 Tailwind เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Zephyr จะทำการใช้พลังลมเพื่อดีดตัวเองจากพื้นขึ้นสู่ท้องฟ้า ซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบ Impact จำนวนหนึ่ง ให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีรอบๆตัวของเธอ และทำให้ศัตรูจำนวนดังกล่าว ติดสถานะน็อกดาวน์ 100% นอกจากนี้หากเรากดใช้งานสกิล Tailwind ในขณะที่ Zephyr กำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศ ก็จะทำให้เธอพุ่งลอยตรงไปที่ด้านหน้า และสร้างความเสียหายแบบ slash จำนวนหนึ่ง ให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีรอบๆจุดที่ทำการพุ่ง โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Tailwind นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อการสร้างความเสียหายของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีในการสร้างความเสียหายของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อความสูงและระยะทางในการพุ่งตัวของ Zephyr สกิลที่ 2 Dive Bomb เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าว ในขณะที่กำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศแล้ว Zephyr จะทำการดีดตัวเองพุ่งลงสู่พื้นด้วยความเร็วสูง ซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบ Impact จำนวนหนึ่ง ให้แก่ศัตรูทุกตัวที่อยู่ในระยะรัศมีรอบๆจุดที่กระแทกลงไป และทำให้ศัตรูจำนวนดังกล่าวติดสถานะน็อกดาวน์ 100% โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Dive Bomb นั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อการสร้างความเสียหายของสกิล นอกจากนี้ ระยะความสูงก็ยังส่งผลต่อความรุนแรงของสกิลอีกด้วยเช่นกัน และค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีในการสร้างความเสียหายของสกิล สกิลที่ 3 Turbulence เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Zephyr จะทำการสร้างเกราะ barrier ลมขึ้นมาวนเวียนรอบๆตัวของเธอในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่ง barrier ลมดังกล่าว จะช่วยเบี่ยงเบนวิถีของกระสุน จากอาวุธโจมตีระยะไกลทุกประเภทของศัตรูที่โจมตีเข้ามา ให้ปลิวไปในทิศทางอื่นแทน แต่สิ่งที่ควรระวังไว้อย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ barrier ลมจะช่วยเบี่ยงเบนวิถีของกระสุนได้ทุกชนิด แต่กระสุนบางอย่างที่ทำให้เกิดการระเบิดขึ้น เมื่อกระทบกับวัตถุ เช่น กระสุนจรวดจาก bombard เมื่อโดนปรับเปลี่ยนวิถีของกระสุนให้กระแทกลงที่พื้นแล้ว แรงระเบิดก็จะยังคงสามารถที่จะสร้างความเสียหายให้แก่ Zephyr ได้ตามปกติ โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิล Turbulence นั้นได้แก่ ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของ barrier ลม และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล สกิลที่ 4 Tornado เมื่อกดใช้งานสกิลดังกล่าวแล้ว Zephyr จะทำการสร้างพายุทอร์นาโดขึ้นมาจำนวน 4 ลูกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง โดยที่พายุดังกล่าวจะค่อยๆทำการเคลื่อนที่เข้าหาศัตรูทุกตัว ที่อยู่ในระยะรัศมีของสกิลโดยอัตโนมัติ และจะทำการดูดศัตรูตัวดังกล่าวเข้ามาในพายุ และสร้างความเสียหายแบบ magnetic จำนวนหนึ่งในทุกๆวินาทีให้แก่ศัตรู และยังทำให้ศัตรูมีโอกาสที่จะได้รับสถานะผิดปกติ จากพลังโจมตีธาตุของพายุอีกด้วย นอกจากนี้สกิลทอร์นาโดยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะใช้อาวุธธาตุของเรา หรือสกิลโจมตีธาตุของ Warframe ตัวอื่นๆ โจมตีใส่พายุ เพื่อเปลี่ยนพลังโจมตีธาตุของพายุได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้สีของพายุเปลี่ยนไปตามธาตุดังนี้ ซึ่งสีของธาตุดังกล่าว จะเรียงจากระดับสูงสุด ไล่ไปจนถึงระดับต่ำสุด โดยถ้าหากพายุมีการเปลี่ยนพลังโจมตีธาตุไปที่ระดับสูงแล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นธาตุที่ระดับต่ำกว่าได้ โดยค่า status ที่ส่งผลต่อสกิลทอร์นาโดนั้นได้แก่ ค่า Power Strength จะส่งผลต่อการสร้างความเสียหายของสกิล ค่า Power Range จะส่งผลต่อระยะรัศมีความกว้างของสกิล และค่า Power Duration จะส่งผลต่อระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิล โอเคครับ ทีนี้เราก็มาอยู่กันในส่วนของแนวทางในการ build mod ของน้องนกน้อย Zephyr สไตล์ลุงแมวกันแล้วนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง โดยลุงแมวจะขออนุญาตเรียก build นี้สั้นๆว่า Jetstream Zephyr มันก็ไม่สั้นเลยนี่หว่า โดยมีวิธีการจัด mod ตามนี้ครับผม เริ่มกันที่ช่องออร่าก่อนเลยนะครับ Corrosive Projection นอนมาตามระเบียบอยู่แล้วครับ <laughs> และสำหรับใบแรกที่จะขาดไปไม่ได้เลยสำหรับ build นี้นั่นก็คือ mod Augment เสริมของสกิล Turbulence ที่มีชื่อว่า Jetstream ซึ่งไอ้เจ้า mod ใบนี้เนี่ย มันจะไปช่วยเสริมความสามารถเวลาที่เราเรียกใช้สกิล barrier ลมแล้ว จะทำให้น้องนกของเราสามารถที่จะวิ่งได้เร็วขึ้น และทำให้กระสุนจากอาวุธโจมตีระยะไกลประเภท projectile หรือเรียกแบบบ้านๆก็คือ ประเภทที่เราสามารถมองเห็นวิถีกระสุนตอนที่มันวิ่งได้ ให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเอง และต่อมาก็มาเน้นกันที่ค่า power strength ก่อนเลย เพื่อทำให้ buff จากสกิล Turbulence บวกกับความสามารถของ mod Jetstream มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนั่นเอง โดยลุงแมวเลือกใช้เป็น mod Power Drift Transcend Fortitude แล้วก็ Barrage ที่ rank 8 นะครับ หรือว่าเกิดใครอัพเป็น rank 10 ไปแล้วเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาเพิ่มกันที่ค่า Power Duration เพื่อทำให้ผลของ buff จากสกิลอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง โดยลุงแมวใส่เป็น Prime Continuity Constitution แล้วก็ Narrow Mind นะครับ และถึงแม้ว่าไอ้เจ้า mod Narrow Mind มันจะลดค่า Power Range ของเราจะเหลืออยู่แค่ 46%ทำให้ระยะของสกิลต่างๆ มันแคบลงก็ตาม แต่มันกลับเป็นผลดีต่อสกิล Turbulence ของเรา เพราะว่าค่า Power Range 46%เนี่ย จะทำให้ระยะความกว้างของสกิลเหลืออยู่แค่ประมาณ 3 เมตร ซึ่งเป็นการการันตีได้ว่าศัตรูที่โจมตีระยะไกลทุกตัว จะต้องอยู่นอกระยะรัศมีของ barrier ลมของเราแน่นอน และทำให้กระสุนที่ถูกยิงเข้ามา ถูกปัดได้ 100%นั่นเอง และสำหรับ mod ใบต่อมาก็จะเป็น Streamline เพื่อชดเชยกับค่า Power Efficiency ที่สูญเสียไปกับ mod Barrage สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้การใช้สกิล Turbulence ของเรา ไม่สิ้นเปลืองค่า Energy ในการใช้งานแต่ละครั้งสูงจนเกินไปนะครับผม ส่วน mod ใบสุดท้ายลุงแมวเลือกใส่เป็น Prime Flow เพื่อเพิ่มค่า Max Energy ของเราให้สูงขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าค่า Base Energy ของ Zephyr ที่ rank 30 เนี่ย มันจะอยู่ที่แค่ 150 หน่วยเอง ซึ่งส่วนตัวลุงแมวคิดว่ามันน้อยเกินไปนะ และสำหรับวิธีการเล่นน้องนกสาย Jetstream ของลุงแมวนั้น ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเน้นไปที่การใช้งานสกิล buff Turbulence แล้วก็บวกกับความสามารถเสริมจาก mod Jetstream เป็นหลักตามชื่อของ build เลย เพื่อป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยอาวุธระยะไกลของศัตรูแล้วก็เสริมความเร็วในการเคลื่อนที่และ Projectile Speed ให้กับตัวของเรา จากนั้นก็จะพึ่งพา damage ทั้งหมดจากอาวุธในการจัดการกับศัตรูนะครับ โดยลุงแมวขอแนะนำว่าให้ใช้เป็นอาวุธปืนหลักหรือว่าปืนรองประเภท Projectile นะครับ จะได้คุ้มค่ากันกับ buff Jetstream ที่มันอุตส่าห์ช่วยเพิ่ม Projectile Speed ให้กับเรา ซึ่งลุงแมวเนี่ยก็จะขอแนะนำให้ใช้เป็นอาวุธปืนหลักประเภท grenade ที่มีชื่อว่าทอนโค ลุงแมวเองเชื่อนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องบิวไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้ติดตัวไว้ใช้แน่นอน เพราะว่าชื่อเสียงและความสามารถในการทำลายล้างอันสูงส่งของมัน แต่ว่าปัญหาที่เทคโนโลยีหลายๆท่านเวลาจะใช้ปืนนี้เจอก็คือ แม่งปืนเชี่ยอะไรวะ ยิงยากชิบหาย ซึ่งปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปทันทีเมื่อเอามาใช้คู่กันกับ Jetstream Zephyr ของเรา และถ้าสังเกตดีๆในคลิปตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าทอนคอที่ลุงแมวใช้อยู่นั้นมันผิดปกติไป เพราะปกติทอนคอเนี่ยเวลาเรายิงไปแล้วกระสุนมันจะค่อยๆโค้งลงพื้น แล้วก็กระดอนไปมาใช่ไหมครับ แต่นี่อะไร พอยิงไปแล้วปุ๊บกระสุนมันตรงดิ่งเลย แถมเวลากระทบกับพื้นแล้วเนี่ยมันก็ระเบิดทันทีอีกด้วย จริง ๆ แล้วเนี่ยสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าไอ้เจ้า mod Jetstream เนี่ยมันได้ไปเพิ่มความไวในการพุ่งของกระสุนทอนคอนะครับให้อยู่ที่ค่าสูงสุด จึงทำให้เวลาที่กระสุนถูกยิงออกไปแล้วเนี่ยมันพุ่งเป็นเส้นตรง แล้วก็พอชนกับวัตถุใดๆก็ตาม มันก็จะเกิดการระเบิดบรึ้มแล้วกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปในทันทีนั่นเอง ส่วนสกิลอื่นที่เหลืออยู่ก็จะมีได้ใช้บ้างอยู่บางสกิลนะครับ เช่น Tailwind นี่ก็มีประโยชน์เวลาที่เราเจอสถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายนะครับลุงแมวก็จะกดเพื่อเก็บตัวเองลอยขึ้นฟ้าไปก่อนเลย หรือว่าใช้ในบางกรณีเวลาที่เราจะโดดข้ามหน้าผาไกลๆเนี่ยก็กดสกิลกลางอากาศเพื่อพุ่งตัวไปด้านหน้าได้เลยนะครับ รับรองว่าไม่เกิน2ทีถึงอีกฝั่งแน่นอน ส่วนสกิล Dive Bomb นี่ลุงแมวว่าใช้เป็น Ground Slam แทนน่าจะดีกว่านะครับ มันก็ลงไปพอๆกันเลย แต่อาจจะช้ากว่านิดนึง แต่ว่ามันดีตรงที่เราไม่ต้องมาเปลืองค่า energy เพื่อกดใช้งานสกิลไงฮะ ส่วนสกิล Tornado นี่ โอ้ไม่พูดได้ไหม <laughs> คือแบบ ต้องขออภัย FC ของน้องนกก่อนเลยนะครับ แต่ส่วนตัวลุงแมวมองว่าสกิลนี้เนี่ยมันมีดีแค่ความสวยอย่างเดียวเลย คือจะพูดยังไงดีอะมันเป็นสกิลทำ damage ก็ไม่ใช่อ่ะ มันยังเบาเกินกว่าจะเรียกแบบนั้น หรือว่าจะเป็นสกิล crowd control มันก็โอเคนะ แต่ว่า <laughs> กว่าพายุจะพุ่งไปหาศัตรูเราก็คงจะเยี่ยมไปก่อนแล้วครับผม แถมเวลามัน crowd control ศัตรูนะ มันทำให้เราเล็งศัตรูยากอีกด้วย เพราะว่าศัตรูมันจะไปลอยอยู่ที่ด้านบนของพายุไง แล้วก็สายไปสายมามองแล้วแบบโอ้เชี่ยโคตรตาลายเลย และอีกอย่างนะครับ build นี้ของลุงแมวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีค่า efficiency ที่ต่ำมากอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเรากดใช้สกิล Tornado ไปแล้วเนี่ย รับรองได้ว่า energy นี่ไม่ต้องเหลือไว้ใช้ทำอะไรกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Tenno ทุกท่าน บายเมียว